สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันนานเลยพอดีผมทำอุปกรณ์ ของผมหายทริปที่ผมไปลาว ผมก็เลยตัดคลิปสั้นๆลงใน ช่องแดงนะครับ ทริปนี้นะครับผมจะพาลูกสาวและหลานผมไป เล่น jet ski ที่ Chanthaburi ครับ ที่ เป็นโฮมสเตย์ชื่อเรือนอินทนิล อยู่ที่บ่อเวฬ Amphoe Khlung Chanthaburi ครับ ตอนนี้ เวลาประมาณเที่ยงผมกำลังจะไปรับลูกสาวผม ตอนนี้กำลังรอลูกสาวกินข้าวอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะไปกันแล้วครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ เรือน อินทนิลแล้วครับ เดี๋ยวไปดูว่า เด็กๆพร้อมกันไหม ครับบรรยากาศที่นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มีทางลงร้านกาแฟด้วย เสร็จยังลูก พร้อมไหมเนี่ย ไม่พร้อม ไม่พร้อมแต่ชุดมาแล้วอะ ไป
อะไรขี้อ่ะ
บรรยากาศที่นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมารอเล่น jet ski นะครับ กำลังรออยู่ นี่เป็นบรรยากาศของ jet ski ที่นี่นะครับ อ๋อ
จะเป็นตัวใหญ่อะค่ะ
อันนี้
ตัวที่จอดอยู่ในน้ำอะค่ะ
อ๋อ ตัวที่หยุด
อันนี้จะเป็น GTI
ตัวนี้คือ
ซีดู GTI ค่ะ 130
ตัวนู้นนะครับตัวที่เป็นตัวสีเขียวลำนู้นลำนู้น ใช่ เป็น GTI
ตัวนี้2,800ค่ะ ราคาต่อ1ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
แล้วก็2,600ตอนนี้จะไม่มีแล้ว
2006ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
จะเหลือ 2,400ค่ะ2,400จะเป็น Sea-Doo Spark
อ่าฮะ
ก็คือตัวที่น้องขับกันอยู่เลย
ก็คือตัวที่น้องเล่นนะครับ อ่าฮะ
แล้วก็จะตัวนี้จะเป็นลำยืนค่ะ1,400จะเป็นตัวสองตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่1,400ต่อ1ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตัวนู้นก็จะอยู่ที่1,400เหมือนกันค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่1,400ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัวขาว
ตัวนี้คืออยู่
แล้วตัวนู้นจะอยู่ที่2,200ค่ะ
ตัวนู้นเนาะ
ใช่
ตัวนู้นนะครับในกล้องเราจะ
อันนี้จะอยู่ที่2,800ค่ะ เพราะว่าลำแรงที่สุด
อันนี้เป็นจุด2,800นะครับ ตัวนี้
แต่ถ้าขับลำเล็กไม่ได้เราจะไม่ปล่อยลำใหญ่ให้นะคะ
อ๋อครับ
เพราะว่าลำเล็กจะเป็นพื้นฐานของลำยืนอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วตอนนี้ อันนี้ก็จะไม่มีแล้วเพราะกลับไประยองแล้ว จะเหลือเป็น SUP board SUP board เป่าลมอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือถ้าเป็นลูกค้าพักบ้านสามารถพายฟรีค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกค้า walk in ชั่วโมงละ200ค่ะ
อ๋อครับ
หรือไม่ก็เล่นยันกลับก็200ค่ะ แล้วก็ wakeboard เช่าเจ็ตและสามารถลากได้ ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าพี่มีเจ็ตมาเอง แล้วอยากลาก wave จะเป็นกรณี200เลยค่ะ
ครับผม หมูมันใหญ่ไปลูก <laughs> อันนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวหรือจะเป็นผู้ประสบภัยครับวันนี้
ผู้ประสบภัย
<laughs> เนี่ยลำเนี้ยมันป้าเคยขี่
งั้นขอลำนี้
นี่ลำเนี้ย แต่มันแรงไป
อันไหน ต้องตัวไหนตัวนี้เหรอ
ฮะ
ตัวนี้
ตัวเล็กๆกับลูก
นี่
ใช่
น้ำอย่าเข้าไปหานะคะ นั่นคือหญ้า คือตอ คือขยะ มันไม่ถูกกับเรืออยู่แล้วเนาะ ริมฝั่งทุกฝั่งเลย จะตามเกาะอะไรก็แล้วแต่อย่าเข้าไปเฉียด แล้วก็โซนหน้าแพโซนนี้ เข้ามาถ่ายรูปได้ จากทุ่นเขียวขยับเข้ามาได้ ช่วงเดียวนะคะ คืออย่าเข้ามาใกล้มาก
คือจากทุ่นเขียวเนี่ยหนูอย่าเข้ามาเยอะ
เพราะว่า มีเหล็กอยู่โซนหน้าแพหมดเลยนะคะ
อุ้ยอ๋อ อะไร ใบไม้ กูกลัวปลา เออกลัวปลา
ฟัง
ว่ายกลับดิ กลัวปลา มีปลาปะปะ
ก็นี่ไงไปปลาพุ่งไป
เฮ้ย อย่าจับอย่ากลับ โอ้ยชูชีพก็อยู่ มึงมันต้องไปว่ายขึ้นฝั่งนู้น ขึ้นไม่ได้
ชูชีพติด ชูชีพติด
ว่ายขึ้นฝั่งนู้น
กลายเป็นแว้นไปละคู่นี้ ตอนนี้กำลังสนุกกันใหญ่ครับนู่น จะเห็นไหมเอ่ย ยินดีด้วยครับ คุณได้ลูกผู้ชาย ในร่างลูกผู้หญิง เขาน่าจะหมดแรง เดินเดินไม่ไหวแล้วครับ เล่นไปครึ่งชั่วโมง โอเค ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วครับ น่าจะงอมแล้วใช่ไหมเด็ก
ลองละ
ๆ โอเคทริปหน้าแล้วเจอกัน